เพิ่นบอกข่อย เพิ่นสิเลิกกับข่อย สิเอาเมีย สิปะข่อย ปะก็ปะ เออ ข่อยมักง่ายเด้ ข่อยก็บ่มักยาก ต่างคน
หาใหม่ก็ได้เนาะ
ต่างคนต่างปะ ต่างคนพอใจเด้ เฮาพอใจ เขาก็พอใจ โอเค บ่มีปัญหา
เจ้าหาใหม่ก็ได้
หาใหม่ก็ได้ สิเป็นหยัง ยังเป็นสาว ยังบ่ได้ปล่อยโตปล่อยเนื้อปล่อยโต
เฮาก็บ่ได้ขี้ร้ายปานนั้นเนาะ หาใหม่ก็ได้
แม่น <laughs> จะจับได้
จะสิว่ายังข่อยจริงจังเลยนี่
บ่
ฮะ
อันนั้นจะจับได้อยู่หลักเมืองมื้อใด
โอ้ย มื้อข่อยเซ็งแล้ว
จะเซ็งแล้วนะ
เออ
แต่อีต้นจะได้เนาะ จะสิบ่ไห้นำลาวบ่
โอ้ย ขี้คร้านไห้เลย บัดเจ้าเลิกกับลาว เจ้าบ่อยากไห้บ่กับผู้นั้น
บ่ ธรรมดา ธรรมดา บ่เฮ็ดมี เฮามีหัวใจ มีจักสีพอ สิไปไห้อีหยังนำผู้ชาย
แม่เจ้าเลือกได้ ข่อยติเลือกบ่ได้
เออ ก็แม่นแหละ คนเฮามันต่างคนต่างอันนี้ บ่เด้ เจ้าจะเลิกกับลาวตอนทำอิด เจ้าบ่รู้สึกหยังเลย
บ่
แบบเจ้าบ่ไห้อีก เซยๆ เอ้ย เจ้าเก่ง เจ้าแข็งพอ
คือกันกับเจ้าแม่นบ่
เออ คือกันกับข่อย ข่อยบ่ไห้
แสดงว่าเฮาเก่งคือกัน มาจับมือ
แม่น คนเก่ง คนเก่ง เว้าคำใดและคำนั้น ข่อยบ่เคยไห้นำผู้ชายจักเทื่อ
เออ อย่า
ตั้งแต่เกิดมา
เออ ดำผู้ชายละล่ะ หาใหม่
ดำผู้ชายกันละล่ะซื่อๆ ก็บ่
เฮางาม เฮาหาใหม่ได้
แม่น เฮาคนเข้มแข็งพอ พ่อแม่เฮาก็มี เออ น้องเฮาก็มี ไปแก้หยัง คนเฮาใหญ่พอแฮงเนาะ บ่แม่นเด็กน้อย 8 ปี 9 ปี 10 ปีเนาะ แม่นบ่
แม่น
คนมันใจใหญ่ เว้านี่ อู้ย ต่อหน้าเจ้านี่เว้าดีขนาด ลับหลังนี่เอิ้มหลอกหลอกออกไล่ ปานงูหลอกคาบ อีนี่แม่ผู้ชายนี่ เอ้ย บ่าวเอ้ย ข่อยบ่อยากสี บ่อยากเซิงจะดอก ข่อยนอนนำเจ้า ข่อยสีถิ่ม สีถิ่มแหละ ข่อยว่าหนีไปไกลโลด ส้นตีนผู้นี้ จ้างข่อยบ่เอา บี้แข้งข่อยยังบ่เอาเลย ว่าจังซี่แล้วเนี่ย หมดใจ